สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ช่องน้องไอด้านะคะ ชอช้างแสนซนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้ช่องน้องไอด้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ ก็พานะคะทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมธรรมชาตินะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ช้างตกงานนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะอยู่ที่วังทะลุนะคะ แม่น้ำมูลนะคะ แม่น้ำชีนะคะ แม่น้ำสองสายนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ช้างตกงานกันค่ะ ที่นี่นะคะ มีช้างตกงานหลายเชือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะคะ คุณแม่อาจจะพาเดินไม่ทั่วนะคะ แต่ก็ จะพาไปชมนะคะบางส่วนนะคะ ที่นี่นะคะเหมาะกับการนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นธรรมชาตินะคะ มีร่มเย็น มีต้นไม้เยอะนะคะ ลมเย็นค่ะ และที่สำคัญที่นี่มีอาหารให้ทุกท่านได้รับประทานด้วยนะคะ เนี่ยค่ะรอบๆค่ะ ที่นี่สงบค่ะ ไม่วุ่นวายนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนค่ะ ท่านใดว่างนะคะ หยุด ยาวนะคะ ก็พากันนะคะ มาเที่ยวชมธรรมชาติที่วังทะลุได้นะคะ มาขี่ช้าง มาชมช้างอาบน้ำนะคะ มีช้างทัวร์แขก นะคะ มาให้อาหารช้างตกงานที่นี่ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวช้างที่ตกงานนะคะ ที่นี่อากาศเย็นสบายนะคะ มีที่สำหรับให้เด็กนะคะ วิ่งเล่นไม่ร้อนนะคะ มีร่มไม้นะคะ มีศาลาให้นั่งนะคะ นั่งพักนะคะ หรือ จะปูเสื่อนอนเล่นนะคะ มาทานอาหารที่นี่ได้นะคะ สำหรับที่นี่นะคะ ที่วังทะลุสามารถมาได้ทุกวันนะคะ เพราะว่า มีช้างนะคะ สแตนบายรอรับนักท่องเที่ยวทุกวันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะได้พบกับสามสาวดาวซิ่งนะคะ แม่ดาวน้ำค้างน้ำทิพย์นะคะ วันนี้นะคะสามสาวดาวซิ่งนะคะ จะมาเล่นน้ำให้พวกเราดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะคะ กดติดตามให้กำลังใจนะคะ ช้างตกงานแล้วก็ช่องน้องไอด้านะคะชอช้างแสนสนด้วยนะคะ นำทีมด้วยแม่ดาวนะคะ แม่ละอองดาว น้ำที่นี่นะคะใสนะคะ ช้างเล่นได้นะคะ ทานได้ค่ะ น้ำที่นี่จะไหลผ่านตลอดนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ควานจอยนะคะ ช้างตกงานหลายๆเชือกนะคะ สามสาวดาวซิ่งได้นะคะ ที่วังทะลุนะคะ ชมช้างอาบน้ำเล่นน้ำนะคะ มีช้างทัวร์แขกนะคะป้อนอาหารช้างก็มีนะคะ กำลังใจนะคะสำคัญที่สุดสำหรับช้างตกงานนะคะ ส่วนควานจอยนะคะ เป็นไอดอลของคุณแม่เลยนะคะ เพราะว่า ควานจอยนะคะ แกร่งทั้ง ข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ เป็นควานผู้หญิงนะคะที่สามารถแบกรับภาระนะคะ กับหลายๆอย่างได้ กับค่าอาหารช้างได้นะคะ กับภาระ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ กับครอบครัวนะคะ กับปัญหาโควิดที่กำลัง เริ่มมาอีกรอบนึงนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ดูช้างเล่นน้ำหรือเปล่า หรือว่าสามสาวดาวซิ่งจะลงมากินน้ำอย่างเดียว แม่ดาวแม่ดาวนะคะ แม่ดาว แม่ลองดาวนะคะ เปิดฉากก่อนเพื่อนเลยนะคะ มุดน้ำลงไปแล้ว ดำน้ำเล่นแล้ว คุณแม่นะคะ อยากเป็นเหมือนควานจอยนะคะ อยากทำให้ได้สักครึ่งหนึ่งของควานจอยนะคะ แต่คุณแม่ก็ทำไม่ได้นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ต่อให้ช้างตกงานนะคะ แม่ควานพ่อควานไม่มีเงินเดือนนะคะ แต่ช้างที่ตกงานก็ไม่มีที่ตัวไหนที่ผอมเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์ตลอด เพราะว่าช้างก็คือครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวเรากินอิ่มช้างก็ต้องกินอิ่มนะคะ ไม่ว่าสถานะช้างตกงานหรือไม่ตกงาน ยังไงช้างก็มาอันดับหนึ่งในครอบครัวของเรานะคะ เล่นน้ำสบายใจเลยค่ะ น้ำค้างหรือเปล่าอ่ะ ดำน้ำเล่นแล้วนั่นน่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ น้องไอด้านะคะ ชอช้างแสนซนนะคะ แล้วก็มาเที่ยวชมวังทะลุนะคะ ให้กำลังใจช้างตกงานนะคะ กันเยอะๆนะคะ สำหรับคุณแม่นะคะ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าว่าพูดผิดพูดพลาดประการใดนะคะ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่นะคะ มือใหม่หัดถ่ายหัดพูดหัดทำนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ น้องไอด้านะคะ ชอช้างแสนซนนะคะ โอ้ น้องดาวยกล้อแล้วค่ะ เล่นน้ำสบายใจเลยค่ะ พอแล้วขึ้นแล้ว ฝากกดติดตามนะคะ ช่องน้องไอด้าด้วยนะคะ กดให้กำลังใจนะคะ ทักทายมาคุยกันได้นะคะ ช่องน้องไอด้านะคะ ชอช้างแสนซนนะคะสำหรับวันนี้นะคุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ส่งกำลังใจมาให้น้องไอด้าเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ